ครับผมเด็ดดวงเล็กหรือคม ครับ
ค่าย
เราชอโชคจุลราศีหรือพีเคครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณเกือบเกือบเดือนครับประมาณ 3 อาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ พีเคที่เดิม
ครับผม
มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรามั่ง
พี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
17ครับ
สูงเท่าไหร่
161 162ครับ
น้ำ หนักปล่อยๆตอนนี้
52ได้
มวยสไตล์อะไรครับ
แต่มาเตะขาครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับจงอางดำ เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอมา
เคยเสมอกันมาอันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
102ครับ
102วันนี้ต่อย103เนาะ
ครับผม
แล้วเขามวยสไตล์
เมื่อเขาครับ
วันนี้มาเจอกันที่นี่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาชูเดี่ยวได้ไหม
ขอชูเดียวนะครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจเลยครับ
และล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่อ้อมน้อยครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อย เพชรชนะครับ
เป็นไงบ้าง
พลิกแพ้ยกห้าครับ
พลิกแพ้ยกห้าพลิกแพ้คะแนนไปเวท 103วันนี้ก็มาที่103เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี่เกินหรือขาด
103 ขาดจุดหนึ่งครับ
มาขาดมาสบายอะเนาะ
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเลยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาชูคนเดียวนะ
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโล
5-6 โลได้ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
4 56เกือบ60ครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรา
ครับพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ติดตามผมนะครับผมจะสู้เต็มที่ครับผม
อ่ะวันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับผม
ขอให้โชคดีครับ